Salmon Podcast มันสดอร่อย
Beauty and the Bitch
เรื่องสวยๆแบบเสวๆ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Beauty and the Bitch
เรื่องสวยๆแบบเสวๆค่ะ อยู่กับเตยเตยค่ะ Intern Creative Salmon Podcast ค่ะ
และฝ้าย Intern Creative จาก Salmon Podcast เหมือนกันค่ะ โดยที่พวกเราเนี่ยก็เป็นเด็กฝึกงานที่อยู่ใน Salmon Podcast เนอะ โดยในรายการ Beauty and the Bitch นอกจากพวกเราสองคนแล้วเนี่ย ยังมีทีมงานคนอื่นอีกด้วยใช่ไหมพี่เตย
ใช่มีเพื่อนฝึกงานอีกสองคน คือพวกเราเป็นครีเอทีฟแล้วก็จะมี
อืม
Sound Assistant ชื่อหมูแดง
หนูชื่อดุมาก
เออ และ Graphic Design คือจีนนี่ค่ะ
อืม
คือรายการนี้ก็จะแบบผลผลิตจากสี่สาว แอสปาเซเนกาคือชื่อทีมของเรา
ไหนเรามาอธิบายหน่อยไหมว่าทำไมต้องเป็นชื่อเรียกว่า
เอ้ย
แอสปาเซเนกา
คือมาฝึกงานวันแรก เราก็แบบทีมเราสี่สาวมันจะชื่ออะไรดี
อือหือ
ตอนนั้นเราก็พยายามหาว่าวงไอดอลคนไหน เอ้ย วงไหนมีสี่คนบ้าง ก็มี
วงไหนกำลังมา
ที่เราเลือกคือ aespa แบบ
<laughs>
next level กำลังมา แล้วก็เป็นช่วงที่กระแสวัคซีนก็กำลังมาเหมือนกัน ก็เลยเอามารวบกันเป็น แอสปาเซเนกา
เออ จริงจริงจริง
เออ
แต่จำไม่ได้แล้วนะว่าใครเป็นใครบ้าง
อ่ะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จำได้ว่าเราอ่ะมีพูดถึงตอนวันที่มาฝึกงานวันแรกกันด้วยนะ
อ่ะ
เออ คือจำได้ว่าตอนที่มาฝึกงานวันแรกอ่ะ พี่ๆเขาก็มีพูดเกริ่นด้วยว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้กัน แล้วหนึ่งในนั้นอ่ะ ก็คือพี่ๆบอกว่าเราจะต้องทำรายการกันเอง
เออ คือแจกโจทย์ตั้งแต่วันแรกๆเลย
แจกโจทย์ตั้งแต่วันแรก
ใช่ เออ เราก็แบบฝึกงานกันแค่แบบสองเดือน
เออ
เราจะทำ
อืม
อะไรกันทันคะคุณพี่ <laughs> เออ
<laughs>
วันนั้นเราก็เลยเหมือนโยนไอเดียกันไปในกลุ่มไลน์ของสี่สาว เออ ก็มีไอเดียแบบเยอะมาก
เออ
อ่ะ พอมาเสนอไอเดียกับพี่ๆได้แบบ brainstorm กัน แบบเจอหน้ากันอะไรเงี้ย แบบไอเดียที่คิดกันแต่แรกก็โดนปัดตกหมดเลย
เออ จริง ลิสต์ยาวมากในกระดาน
เออ อืม
อืม
แล้วคือพี่โจก็ถามว่า พวกเรามี mutual interest อะไรกันบ้าง
<laughs> แล้วพี่เตยบอกว่าไง
แล้วฉันก็แบบ ฉันก็หันไปหาพี่โจว่า แปลว่าอะไรอะคะ <laughs> <laughs> แบบ นางโง่มากฉัน ก็คือ
คือเหมือนเหมือนตอนนั้นมันเริ่มมาจากการที่ ตอนแรกเลยไม่ได้คุยกันเรื่อง mutual interest อันนี้ด้วยปะเหมือนแค่เริ่มแบบเฮ้ยรายการเราจะเป็นอะไรดีอยากทำเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังคิดไม่ออกจนสุดท้ายมาแบบ
อืม อืม
เริ่มตั้งต้นกันใหม่ว่าแล้วเราอ่ะชอบอะไรกันบ้างที่เป็นสิ่งที่เราชอบเหมือนเหมือนกันเนอะ
อืม อืม
อืม
ก็มีแบบ
ตอนนั้นไอเดียมันมีอะไรบ้าง
ซึ่งมีแคนดิเดตที่ให้เลือกโหวตก็มีแบบอาหาร
อืม
เรื่องสัตว์เลี้ยง แล้วก็เรื่องความสวยความงาม เออ
ซึ่งความสวยความงามอ่ะอันนี้ขอเล่าขอเล่าจริงๆ
<chuckles> เออ
คือมันเกิดมาจากการที่พอวนไปถึงคิวพี่เตยอ่ะว่าพี่เตยอินเรื่องอะไร พี่เตยกลับบอกกลับมาว่า
อืม
อืม ขนมั้ง
<chuckles> เป็นคนที่แบบว่า พยายามกำจัดขนในวิธีต่างๆ แบบประสบการณ์เรื่องการกำจัดขนนะมันเยอะมาก ทั้งประสบการณ์ดีไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
เราสามารถแบบเล่าได้ หลากหลาย เออ แล้วคือพอมี topic เรื่องความสวยความงามมันก็ topic มันก็เยอะ เราก็สามารถแชร์กันได้ด้วยความที่แบบสี่สาวด้วยอะไรเงี้ย เออ แล้วพอโหวตกันจริงๆก็
อืม
นี่แหละค่ะ ความสวยความงามก็ได้ไปสามคะแนน ส่วนอีกหนึ่งก็คือ
อีกหนึ่งคะแนนไปไหน
สัตว์เลี้ยง ซึ่ง จินนี่โหวตเพราะว่ากลัว topic จะน้อยใจ
แต่ตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยหรือว่าพี่จินนี่อาจจะไม่อินเรื่องความสวยความงามหรือเปล่าหรือเราควรจะมาปรับอะไรกันไหมแล้วก็ไปถามพี่จินนี่ถามใหม่ว่าสรุปไม่ชอบหรอความสวยความงามอะไรเงี้ย
อืม
พี่จินนี่บอกว่าชอบ เอ้าแล้วทำไมไม่โหวต
อืม
<laughs> กลัว topic น้อยใจ
ก็น้องน้อยใจไง เออ
เออ
ก็พอได้โจทย์นี้มาปุ๊บ เราก็ แจกหน้าที่ของแต่ละคนไป ซึ่งเราสองคนฝ้ายกับเตยก็แบบคิดว่า
อืม
เราจะพูด เรื่องอะไรบ้างกี่ อี พี ส่วนทาง จินนี่ที่เป็นกราฟิกก็จะแบบ โลโก้รายการ สีอะไร แบบธีมหลัก ซี ไอ ซี ไอ คืออะไรคะฝ้าย
โอ้ยโยนมาแบบนี้
โยนเลย กูโยนเลย
คือ
<laughs>
Corporate Identity ค่ะ
อ่า
เฮ้ ย
เออ ซึ่งมันคือแบบเหมือน
โยนมาแบบไม่ทันตั้งตัว
เหมือนพอเห็น ซี ไอ ปุ๊บ มันก็จะแบบ เห็นแบบรายการนี้มันคือรายการอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม
อืมอืมจริงจริงใช่ใช่
เออ
จำได้ว่าตอนนั้นเรามานั่งคุยกันเราแบบ
อืม
เหมือนเราโยนกันมาก่อนเลยนะว่า เราเห็นรายการเนี้ยเป็นสีอะไร
เออ
ใช่ป่ะ เออ แล้วก็แบบหาหามาแล้วก็แบบ เฮ้ย คิดว่าอะไรที่มันดูจะเป็นสิ่งที่สื่อถึงพวกเราได้บ้าง สื่อถึงความสวยความงามได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตอนแรกมีเสนอแบบจินนี่อยากได้สีม่วงอ่ะ จินนี่บอกไม่เอา
<chuckles>
ไม่ชอบสีม่วง
ไม่ชอบ
อะไรอ่ะ
พี่จินนี่จะทำงานที่ตัวเองชอบอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ แล้วก็หมูแดงที่ทำซาวก็ต้องคิด jingle รายการ
อืม
ซึ่งความสวยกับความเสียวก็ต้องแบบโผล่อยู่ในเพลง jingle เออ แล้วฝ้ายก็คือบีฟแบบโอ้สวยเลย อีเตยเตยก็แบบโอ้เสียว <laughs> หมูแดงคือ
ไม่ไม่ <chuckles>
กุมหัว
ไม่ เออ แล้วสิ่งที่ชอบมากคือ พี่หมูแดงเป็นคนที่ตามใจแบบตามใจทำงานตามใจบีฟสุดๆ แบบเฮ้ยพี่พี่หมูแดงฝ้ายอยากได้เสียงที่มันเป็นแบบเหมือนเสียงเพลงแบบในอย่างเงี้ย เสียงเขาเรียกว่าเสียงอะไรพี่หมูแดงก็แบบ เอ้ยอ๋อมันน่าจะเป็นเสียงไวโอลินตัวเล็กอะ แล้วก็แบบ
เออ
เออเออเดี๋ยวเก็บไว้ให้ แล้วพอพี่เตยก็แบบเอออยากได้เสียงแบบนี้แบบนี้อะพี่หมูแดงก็แบบ
อืม เนี่ยอยากได้แบบ เปิด เปิดฮยอนอา มึง มึงมึง
เออ
เอานี้ เอา เอาเสียงแบบ
เพลงนี้เลย
เสียงเบาะ เสียงเบาะ
เออ
<laughs> แล้วหมูแดงก็เสกเสียงเบาะออกมาได้
เราเก็บทุกอย่างพี่จินขนาดแบบพี่จินนี่ชอบเสียงอะไร
สุดยอดอืม
พี่หมูแดงยังเก็บไว้ให้
ยำ ทุกอย่าง
จริงจริง
<laughs>
เฮ้ย แต่ว่าการพูดแบบนี้ก็ดูจะเป็นการอวยพี่หมูแดงแค่คนเดียวเกินไป ต้องอวยยศพี่จินนี่บ้าง
อืม
ไหนพี่เตยเตยอวยยศพี่จินนี่หน่อย
อืม โยน โยนยากกว่ากูถาม ซี ไอ มึงอีกนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็ <laughs> จินนี่ก็คือแบบทำงานหน้าดำเลยแบบโลโก้คิดหนักมากแบบมีเป็นล้านล้านดราฟให้เลือก
อืม
ซึ่งพอเตยกับฝ้ายมาคุยกันว่าแบบเออรายการของเราอ่ะมันจะมีกี่ อี พี มี topic อะไรบ้าง เราผ่านประสบการณ์อะไรกันมาบ้าง แล้วแบบอยากแชร์อะไรกันเนี้ย
อืม
เพราะเราก็บ่มเพาะประสบการณ์ความสวยในแบบของเรารูปแบบต่างๆมา ก็คือผ่านความเจ็บกันมาเยอะนั่นแหละ
จริง
เออ เราก็เลยจะมาเสวนาฟิลเพื่อนสาวรีวิวนั่นเอง อ่า
อืม ก็ไม่อยากให้เป็นแบบรายการพูดคุยเรื่องความสวยความงามแบบทั่วๆไปแบบวิชาการเกินหรือว่าอะไรแบบนั้นเนาะ เป็นเน้นประสบการณ์ของเราด้วยนี่แหละมาแชร์กัน
อืม ใช่
อืม
คำว่าเสวของเราก็นอกจากเป็นเสี่ยวแล้วก็คือเสวนานั่นเอง
ใช่
จ้า
<chuckles> สุดท้ายนี้พวกเราสี่สาว แอสป้าเซเนกา เนี่ยก็ขอฝากรายการ Beauty and the Bitch ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรายการของพวกเราได้ในทุกช่องทางของ Salmon Podcast เลยค่ะ สำหรับ อี พี ศูนย์ ของพวกเราในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไว้ต้องไปฟัง อี พี ต่างๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ